ครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาแนะนำในส่วนของที่มีปัญหากันเยอะมากเลยก็คือในเรื่องของการทำยังไงให้เครื่องสามารถที่จะใช้งาน VRU 1.1x ได้นะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตไปลบของผมออกก่อนนิดนึง เครื่องนี้มันเป็นเครื่องเดี๋ยวนะกดลงนิดนึงในเป็นเครื่องปกติแหละ เราลองดูกันนะครับ อย่างเลื่อนเมาส์ไปที่คลิกขวาที่ Network แล้วไปที่ Property อ่ะ ส่วนใหญ่เราก็จะรู้อะครับว่าอินเทอร์เน็ตของเราเนี่ยมันใช้อะไรอยู่อ่ะ มันมีหลายวิธีเหมือนกันนะ เช่นถ้ามึงดูมุมขวาตอนนี้ผมต่ออยู่กับ VU1 ก็จริง แต่จริงลองเดี๋ยวผม disconnect ก่อนนะครับ แล้วลองดูว่าเราจะมา set up ใหม่ได้ไหมเนี่ยอย่างสมมติว่าผม Open คลิกขวานะครับ ตรงลูกโลกเนี่ย มันก็จะขึ้นมาให้ว่าเรามี Wi-Fi อะไรบ้างเนี่ยครับ มันขึ้นมาให้ดูนะครับ มี Wi-Fi มาให้นะครับ หรือตัว Network เองจริงๆเนี่ยมันก็จะมีมาให้เลยว่า ตอนนี้ให้มันแสดงนะครับ show available network ดู เราคลิกเข้าไปดูนะครับ มันก็จะมีขึ้นมาให้หมดเลยนะครับ ว่าเรามันมีอะไรบ้างที่เรามองเห็นอยู่ในเครื่องนี้นะครับ เราลองไป manage นะครับ network ดูมันเดี๋ยวผมลบไอ้ตัว VRU 1.1x ออกก่อนนะครับ forgot มันนะครับ ถ้าท่านมีตัว network ตัวอื่น ท่านก็ลอง remove ออกก่อนนะครับ ลอง remove ออกนิดนึงนะครับ ไม่มีอะไรละตอนนี้นะครับ เดี๋ยวลองไปดูวิธีการ set up โอเค วิธีการก็คือไปที่ไอคอนชื่อว่า network นะครับ คลิกขวาที่เมาส์นะครับ แล้วก็เลื่อนมาที่ property นะครับ คลิกปุ๊บมันขึ้นมาให้ละ ตัวนี้เป็นตัวเหมือนกับควบคุมการทำงานของเครือข่ายเราทั้งหมดเลย ว่าเราอยากจะเชื่อมต่อแบบไหนบ้าง เราก็ไปทำการ set up a new connection on all network นะครับ คลิกเข้าไปปุ๊บ เราก็ทำแบบเขาเรียกว่า manual นะครับทำมือลองคลิกดู แล้วก็ next ไปดูนะครับ ตัวนี้เราก็ใส่ชื่อเลย เรารู้เลยว่ามันใช้คำว่า VRU1 ใช่ไหมครับ VRU เดี๋ยวนะครับ VRU1 ตัวพิมพ์ใหญ่นะครับ แต่คราวนี้ dot 1x นี่เป็นตัวเล็กครับผม แล้วเลือก option เป็นแบบ การเข้ารหัสเป็นแบบ Enterprise นะครับ WPA2 ตัวนี้นะครับ แล้วหลังจากนั้นก็ next ไปเลยไอ้ตรงนี้ไม่ต้องสนใจ มันจะเชื่อมต่ออัตโนมัติให้เราโดยอัตโนมัติถ้ามันเครือข่ายนี้มันใช้งานได้เนี่ยครับ เรียกว่า VRU 1.1x เนี่ย สามารถจะใช้งานได้ไปไม่ต้องล็อกอินอีกแล้ว ไม่ต้องถามอีกแล้วนะครับทำครั้งเดียวนะครับ คลิก ตัวนี้ก็มาถึง option ต่อมาก็คือ เราก็จะไปกำหนดลักษณะนะครับคลิก change นะครับ เราก็ไปเลือกดูเลยว่า change connection setting นะครับ เราก็ไปเลือกนะครับ connect automatically โอเค เราไปดู security นิดนึงนะครับ เป็น W ตามที่เราเซตไว้ และเราก็มา setting ตรงนี้นิดนึงครับ เพื่อจะกำหนดให้ไอตัว verify valid certificate ไม่ต้อง verify เพราะว่ามันแบบสามารถจะใช้งานได้ทั่วไปเลยนะครับ ติ๊กออกนะครับ verify เอาออกนะครับ หลังจากนั้นก็มา config ตัวข้างล่างนะครับ config นะครับ เราก็ตอบโอเค แล้วก็เลือกเอาเลยว่า หลังจากนั้นก็คลิกโอเคเลยนะครับ และไปดู connection ของเรานิดนึงนะครับ ตัว connection เนี่ยเราสามารถจะเลือกได้นะครับ auto เมื่อกี้มาที่ set security เสร็จแล้ว มาใส่ password นิดนึงนะครับ advanced setting นะครับ ตรง advanced setting เนี่ยมาระบุครับ ให้มัน authent โดยรหัส username ของเรา อันนี้บอกไม่ได้อยู่ที่แต่ละคนที่ได้รับนะครับ เลือก username เป็นแบบ user authentication นะครับ แล้วก็คลิก save ก่อนนะครับ save ก่อนปุ๊บมันจะขึ้นมาให้เลยว่าเราจะใส่รหัสอะไรไป เราก็ใส่เข้าไปอย่าลืมใส่ตัว login ของเรานะครับ ลงไปให้ได้แล้วก็ password นะครับ หลังจากนั้นก็ตอบโอเค แล้วก็สั่งมันหมุนอะไรก็ตามก็ตอบโอเคไปก่อน เราใส่ password เรียบร้อยโอเคเรียบร้อยนะครับ แค่ตรงนี้ครับ สังเกตดีๆ แค่โอเคแค่นี้เอง ดูดีครับ มาเลย นี่ครับ connect automatic อย่างที่เราบอกแล้วไปดูซิว่าเล่นอินเทอร์เน็ตได้ไหมนะครับเดี๋ยวนะครับ ผมปิดตัวนี้ก่อน คราวนี้ชีวิตเราไม่ต้องมา login อีกแล้วนะครับ โอเค เราลองดูว่า Google ได้ไหมนะครับ เข้าไป Speed Test หน่อยนะครับ ตอนนี้เราเชื่อมต่อด้วย VRU 1 ละ .1x นะเห็นไหมครับ ตัวเนี้ย เราก็ใช้ได้ละ ไปเช็คดูซิ speed test มันเป็นยังไงบ้าง คือทดสอบอินเทอร์เน็ตนะครับ ดูซิว่าความเร็วมันเป็นยังไง คือตอนนี้เราทั้งมหาลัยเราเชื่อมต่อเป็นแบบ 10 กิกแล้วนะครับ ตรงเนี้ยสามารถจะใช้งานได้นะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตไปดูเว็บไซต์บางเว็บไซต์ที่มันของทดสอบของที่นี่บ้างนะครับมันก็จะขึ้นมาให้รายละเอียดของการทดสอบแสดงว่ามันใช้ได้ครับ ตอนนี้วิ่งได้ถึง 10 กิกก็ test เลยนะครับ เนื่องจากว่าไอ้เครื่อง PC ตัวนี้ครับ มันไม่เหมือนกับตัวแล็ปท็อปที่มันมีสเปคสูงๆใช่ไหมครับอันนี้เป็นเครื่องที่เราใช้งานในโต๊ะทำงานทั่วไป ใช้งานได้นะครับ ดูหนังฟังเพลงได้ ดู YouTube นะเข้าไปดู YouTube นะครับได้เหมือนกัน เพราะฉะนั้นตรงนี้ครับ ทุกท่านแต่ละที่ก็ สามารถจะใช้ได้เลยอัปโหลด วิดีโอของเราลงไปนะครับ สามารถจะใช้งานได้นะครับ ก็ไปดูที่ครูน้อยได้ไหม นะครับงั้นฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ แล้วก็จะได้มีคลิปแนะนำวิธีการใช้งานเครือข่ายเลยอื่นๆอีกเยอะแยะนะครับผมโอเค ถือว่าใช้ได้ครับผม สวัสดีครับ